ดีค่ะ สวัสดีนะคะ จากช่องกินอยู่ดีชราภาพนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูที่อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำพะแนงหมูนะคะ พะแนงหมูก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหมูนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เราหั่น ค่อนข้างบางหน่อยนะคะ เพราะว่าหมูจะได้สุกเร็วๆ นะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ มะเขือพวง ใบมะกรูด แล้วก็พริกนะคะ พริกหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ผงรสดี แล้วก็อันนี้ก็คือพะแนงนะคะ น้ำพริกพะแนงสำเร็จรูปนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกะทินะคะ อันนี้คือหางกะทินะคะ หัวกะทิเราตั้งไฟอะไรแล้วนะคะ คือหัวกะทินะคะ เราก็เอา น้ำพริกลงไปเลยนะคะ ไปละลายในน้ำหัวกะทินะคะ เราก็ต้องขยันคนหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่คนนะคะ หัวกะทิเนี่ย เขาจะจับตัวกันเป็นก้อน มัน มันจะไม่น่าทานนะคะ เราก็ต้องขยันคนหน่อย จากนั้นเราก็เอาหมูลงไปเลยนะคะ หมูที่เราเตรียมเอาไว้ เราก็คั่วหมูกับน้ำกะทิให้สุกนะคะ ช่วงนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าบ้านไหนมีใบมะกรูดอ่อนๆนะคะ เราเด็ดมาใส่เลยนะคะ เขาจะอร่อยมาก นะคะ หมูสุกแล้วนะคะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือพวงลงไป หรือบางคนอาจจะใส่มะเขือพวงลงไปเลยพร้อมกับหมูเลยก็ได้นะคะ มันก็จะประหยัดเวลา นะคะ แต่เราใช้สูตรนี้นะคะ เคี่ยวหมูให้สุกก่อน หมูจะได้นุ่มมากขึ้น นะคะ ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ มะเขือพวงนี่มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยนะคะ ถ้าใครเป็นเบาหวานก็ ช่วยให้น้ำตาลในเลือดลดได้ นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะ มากน้อยก็ตามใจของแต่ละครอบครัวเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หางกะทิลงไปเพิ่มนะคะ โอเค ก็แล้วแต่อีกนะคะ ว่าใครจะใส่มากใส่น้อย หางกะทินะคะ เราใส่ไม่เยอะ เราใส่นิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาปรุงด้วยผงรสดีนะคะ ผงรสดีเราใส่หนึ่งช้อนชา เยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เราใส่แค่นี้นะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ พริกที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เพิ่มสีสันหน่อยนึงนะคะ อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ ทำไมเราถึงใส่น้ำตาลปี๊บตอนท้าย เพราะเราก็จะชิมดูน้ำเขาก่อนนะคะว่าน้ำเขารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ปกติน้ำตาลปี๊บนี่บางคนเขาจะใส่ตอน ตอน เอ่อ ใส่พริกแกงลงไปนะคะเสร็จแล้วน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนรสอร่อยเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็ต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ วิธีทำนะคะ อาหารของเราวันนี้ แต่เราชอบออกหวานหน่อย เราเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึง หอมมากเลยนะคะ พะแนงหมูนะคะ เราจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนน้ำแห้งลงหน่อยนึงนะคะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พะแนงหมูที่อร่อยอร่อยของเรานะคะ น้ำข้นๆนะคะ นะคะ น้ำข้นๆนะคะ พะแนงหมูต้องออกเปรี้ยว เออ ต้องออกหวานนะคะ ถ้าหวานนิดๆนะคะ จะอร่อยมาก เราชอบรสหวานนิดๆนะคะ ค่ะ